แปลงนี้เจ้าของเขาขายด่วนราคาถูกมากครับ ต่ำกว่าตลาดอีกเป็นแสนเลย สามไร่หนึ่งงานกว่าเนี่ยเป็นแปลงเล็กๆกำลังพอดีเลย ติดถนนลาดยางสวยนะ อยู่แถวแถวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม แปลงนี้พิกัดที่ตั้งอยู่ที่อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี อยู่ตำบลหนองบัวนะ บริเวณที่ผมถ่ายเนี่ยเป็นเลียบเขื่อนนะ เป็นติดติดกับเขื่อนเลย แปลงที่ดินอยู่ใกล้ๆกับเขื่อนฝั่งวัดเขาพระตามที่รูปที่ขึ้นเลยครับผม ลงไปจากวัดเขาพระประมาณสักโลเศษๆเท่านั้นเอง อยากรู้พิกัดอยู่ตรงไหนลองจับมาที่วัดเขาพระได้ครับ ห่างจากแปลงที่ดินแค่หนึ่งกิโลเศษเท่านั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าแปลงที่ดินนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นขอบเขตไว้ให้ ติดถนนเนี่ยแปดสิบเมตรนะครับ ทรงค่อนข้างสวยนะ เพราะว่าติดถนนกว้างมาก แล้วถนนลาดยางก็เป็นถนนลาดยางทำใหม่กริบเลย ประปาไฟฟ้าก็มีครับผม เพื่อนบ้านมีอยู่ข้างๆนะ ไม่ต้องตกใจมันไม่ได้เหงานะ มันมีเพื่อนบ้านอยู่ ดินก็ดำดีครับ อุดมสมบูรณ์มาก ด้านข้างก็จะเป็นปลูกข้าวโพดอะไรประมาณนี้เนาะ แต่เราสามารถเอามาปลูกผลไม้รากไม้ของเราได้ ทำบ้านสวนได้เลยครับ บริเวณข้างๆเนี่ยราคาเขาขายกันอยู่ที่ประมาณสัก สามแสนปลาย สี่แสนนะ ขนาดแปลงใหญ่นะ ขนาดแปลงใหญ่หลักร้อยไร่เนี่ยก็ สี่แสนก็มีครับผม แต่อันนี้เป็นแปลงเล็กๆไง เหมาะสำหรับคนน้อยๆ ซึ่งที่ดินแปลงเล็ก ยิ่งแปลงเล็ก หนึ่งไร่ สองไร่ สามไร่เนี่ยราคาก็จะดีดสูงขึ้นนะ อันนี้มันเป็นปกติอยู่แล้ว ถ้าเป็นแปลงใหญ่ราคาก็จะต่ำลง แต่อันนี้คือขนาดข้างๆเนี่ยประมาณร้อยกว่าไร่เขาก็ขาย สี่แสน ท่านใดไปชมเนี่ยก็คือสอบถามราคาได้เลยนะครับผมนะ เรียกได้ว่าแปลงนี้คุ้มมากนะ บรรยากาศดี และนี่ก็จะเป็นทางที่เข้าไปที่เขื่อนอย่างที่ผมบอกนะ โลเดียวนะก็เข้าเขื่อนด้านหน้าเลยนะ ถนนเนี่ยกำลังทำ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วเนาะ ใครอยากนัดชมก็ลองจับพิกัดมาง่ายๆนะ วัดเขาพระเนี่ยอย่างที่ผมขึ้นดูเนาะ นัดกันตรงนั้นก็ได้ น่าจะง่ายดี น่าจะไม่หลงเนาะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม สามไร่หนึ่งงาน สี่สิบสาม ตารางวา ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น เอกสารสิทธิ์เป็นนสสามก หรือว่าครุฑเขียว สามารถซื้อขายโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เร็วๆนี้ทางกรมที่ดินเขาก็ออกสำรวจแล้วนะ มีจังหวัดลพบุรีและหลายๆที่เนี่ย คือเรามีโอกาสเปลี่ยนไปโฉนดได้ทุกเมื่อเลยครับผม อ่า และที่สำคัญมันไม่ผิดกฎหมายแค่นี้แหละเนาะ ที่ดีราคาถูกผมเอามาให้แล้ว ใครอยากได้ก็คว้ามาเลยครับ สนใจนัดชมครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ ครับผม แปลงนี้สวยแค่ไหนลองคอมเมนต์กันครับ
ไอ้หนูยายแมนเองนี่ยายแมนรับงานรีวิวโฆษณาอสังหาอยากจะจ้าง เข้าไปดูผลงาน ทางช่อง YouTube สองแปดเก้า Lady Channel คุณภาพเกินราคา ผลงานมีเยอะ ท่านแบบไหนชอบแบบไหน ติดต่อแบบนั้น อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปเถอะกับยายแมนและจ้า